กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการลุงแจ่มออนแอร์นะครับยังอยู่กับผมอิทธิพัฒน์นะครับและคุณสุรพลนะครับผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดนะครับตอบปัญหาเรื่องของปัญหาหนี้สินรวมถึงปัญหาบัตรเครดิต หรือปัญหาการติดเครดิตบูโรต่างๆครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนะครับ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด เก้า ครับโทรกันเข้ามาครับปรึกษาปัญหากัน แต่ว่าช่วงนี้เราก็มาดูกับเรื่องอื่นๆกันบ้าง
ครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้งานมหกรรมยานยนต์จบลงไปแล้วหลายๆคนก็อาจจะไปจองกันมา แล้วก็เตรียมเตรียมเตรียมที่จะเป็นหนี้กัน
ยอดไม่ยอดยอด ยอดไม่ยอดไม่เข้าเป้า
ยอดไม่เข้าเป้าเพราะไปตอนแรกกันหมดแล้ว
ใช่ยอดไม่เข้าเป้า
แล้วก็ อืมอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกันครับอาจารย์ครับ เรื่องของที่อยู่อาศัยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลาย ๆคน
อ๋อครับ
อยากจะมีแล้วก็อยากที่จะเริ่มที่จะสร้างสร้างครอบครัวสร้างเนื้อสร้างตัวกันแต่ว่าในปัจจุบันนั้นก็หลาย
สร้างเนื้อสร้างตัว ครับ
ๆ คนก็ซื้อเพื่อเก็งกำไรหรือเปล่าหรือว่าเก็บเป็นอสังหาริมทรัพย์
คือคืออย่างนี้ครับมันดูดูง่ายนะครับ
ครับ ครับ
สมมุติว่าผมเนี่ยผมเนี่ยมีคอนโดอยู่แล้ว
อืม
นะครับมีบ้านหนึ่งหลังมีคอนโดหนึ่งหลัง
ครับ
หนึ่งห้องแล้วผมจะไปซื้ออีก
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ทีนี้ตอนผมไปยื่นขอกู้เนี่ยมันก็จะปรากฏสินเชื่อว่าผมมีสินเชื่อบ้านหนึ่ง
ครับ
แล้วผมมีคอนโดหนึ่ง
มีนะหมด
อ่าแล้วเสร็จแล้วผมจะมีอีกหลังหนึ่งเนี่ยมันต้องตอบคำถามว่า
อ่า เอาไปทำอะไร
เอาไปทำอะไรใช่ไหมฮะทีนี้ถ้าคนมีสามละมีบ้านหนึ่งมันต้องตอบ
ครับ ต้องตอบด้วย ต้องตอบ และบอกเป็นสิทธิ์ของเราได้ไหม
เขาเรียก
ถ้าเราเราบอกว่าไม่บอกได้ไหม
มาเอาเขาก็มีสิทธิ์ของเขาอะเวลาเวลาในการพิจารณาสินเชื่อเพราะว่า
<laughs> ครับ
ถ้าถ้าวิถีชีวิตของคนเมืองในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนจริงๆ
อืมครับ
นะครับผังเมืองมันก็เปลี่ยนย่านความเจริญมันก็กระจายอยู่
ครับ
นะครับแล้วแล้วจะมีจะมีรถไฟฟ้าเพิ่มอีกหลายสายถูกไหมครับ
อืม ครับ
ทีนี้คนก็อาจจะมองว่าเออถ้าฉันทำงานที่นี่ฉันพักที่นี่
อืม
นะครับมันก็ประหยัด
ครับ
นะครับการเดินทางประหยัดเวลาประหยัดทุกอย่างเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นเป็นเหตุ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้ามันไม่แพงเกินไปนัก
ก็ซื้อ
ก็จะซื้อเพื่ออยู่อาศัย
ประหยัดเวลาในการเดินทางอ่า
คือที่อยู่อาศัยเนี่ยมันก็คือว่าซื้อเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยใช่ไหมล่ะ
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราซื้อแล้วเราไปบอกว่าเป็นที่อยู่อาศัยแล้วเรามีสี่ที่
มีสี่ที่
ไอ้ไอ้แห่งที่สี่เนี่ย
ถ้าซื้อด้วยเงิน
สถาบันการเงินเขาต้องถามอ่ะคุณจะอยู่ยังไงของคุณ
ถ้าซื้อด้วยอ่า ถ้าซื้อด้วยเงินสดของตัวเองนี่ไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าซื้อไปต้องใช้สถาบันการเงินกู้นี่คือเขาต้องสอบถามเรา
ไปกู้ อ่าแต่ถ้าหลังหลังแรกก็กู้ผ่อนอยู่อ่าคอนโดห้องที่สองห้องที่สองห้องที่หนึ่งก็กู้ผ่อนอยู่ห้องที่สองก็กู้ผ่อนอยู่ห้องที่สามคืออะไร
ครับ อืม ครับ
เขาก็ต้องถามใช่ไหม
เอ๊ะเราบอกอย่างนี้ได้ไหม หรือบางคนบอกว่า เออ ห้องที่ที่เราซื้ออยู่นั้นอาจก็อาจจะปล่อยเช่าไปให้คนอื่นเช่าก็มีรายได้มาเหมือนกัน
เขาก็ขอดูสิครับว่าใครเป็นคนเช่าเช่าจริงหรือเปล่า
อ่า ครับ
อ่ามันก็ต้องมีมันก็ต้องมีเรื่องคือพูดง่ายว่า
อ่า
เราบอกว่าเราจะมีเงินไปผ่อนแล้วเราไปบอกว่าจะมีเงินเข้าเขาก็ต้องถามว่าแล้วเงินเข้ามีจริงหรือเปล่า
อืม อืม โอ้โหเรื่องนี้น่าสนใจอาจารย์เดี๋ยวเราพักกันไว้ครู่หนึ่งเพราะว่ามีสายมารอเดี๋ยวคุณคมสันรอนานเดี๋ยวจะวางสายไปซะก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเรื่องของคอนโดนะครับ
ครับ อ้าวเชิญครับ คมสัน
สวัสดีครับคุณคมสันครับเชิญสอบถามอาจารย์สุรพลเลยครับ
ครับ สวัสดีครับอ่าอยากรบกวนสอบถามว่า
ครับ
คือคือถ้าค้างชำระอยู่เนี่ยยังไม่ได้จ่ายเนี่ยติดเครดิตบูโรกี่ปีครับผม
อ๋อถ้าค้างชำระอยู่นะครับคุณคมสันมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดือนมกราคุณคมสันถ้าเกิดค้างใช่ไหมครับข้อมูลจะส่งเข้ามาว่าค้างเดือนกุมภาค้างก็ส่งเข้ามาค้างเดือนมีนาส่งเข้ามาค้างก็ค้างมันจะค้างอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทับเอ่อไม่มันมันจะไม่ไปทับกันเรียงกันเป็นชั้นๆเป็นขนมชั้นเนี่ยฮะสามสิบหกชั้นสมมุติว่าค้างทั้งหมดสามปีใช่ไหมครับมันก็จะเรียงขึ้นไปอย่างเงี้ยครับสามสิบหกชั้นเข้ามาเมื่อไหร่ก็เห็นนะว่าค้างทีนี้พอเดือนที่สามสิบเจ็ดเข้ามาเดือนที่หนึ่งถอยออกเดือนที่สามสิบเจ็ดถ้ายังไม่ไปจ่ายมันก็จะบอกว่าค้างเดือนที่หนึ่งที่บอกว่าค้างถอยออกไปเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ค้างเราจะเห็นข้อมูลตลอดครับว่าค้างชำระอยู่ จะหยุดการค้างก็ต่อเมื่อต้องไปชำระครับ
อ๋อถ้าคือคือถ้าค้างชำระอย่างนี้ก็ไปขอกู้ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
คุณคมสันครับ <laughs> คุณคมสันเพื่อนคุณคมสันค้างอยู่กับคุณคมสันถือว่าค้างสามสามหมื่นและเพื่อนคนเดียวกันเนี่ยมาหาคุณคมสันแล้วบอกว่าขอกู้
ครับ
อีกหกหมื่นคุณคมสันให้ไหม
เขาไม่ให้ครับ
เออแล้วทำไมจะคิดจะไปเอาแบงค์เขาอย่างนั้นล่ะ
อืม
ตังคนอื่นนะบาปอย่าไปคิดอย่างนั้น
อืม
ไปเคลียร์หนี้เก่าให้เรียบร้อยก่อนแล้วอย่าไปอย่าไปหลงเชื่อนะครับที่เขาบอกว่าสามปีก็ลบออกไปคุณคมสันลองนึกภาพครับเมื่อไม่จ่ายเดือนใหม่เข้าเดือนเก่าออกเดือนใหม่เข้าเดือนเก่าออกเดือนใหม่มันเข้ามาว่าไม่จ่ายเดือนเก่าออกไปว่าไม่จ่ายมันก็เข้าออกเข้าออกเงี้ยถูกไหมครับเพราะหลักมันมีอยู่ว่าเป็นหนี้ต้องใช้หนี้นะครับหนี้จึงจะหมดไป นะครับ
ครับแล้วแล้วทีนี้ถ้าถ้าจ่ายเสร็จแล้วเนี่ยกี่ปีครับต้องต้องต้องเก็บไว้
พอจ่ายไปปุ๊บยอดหนี้จะเป็นศูนย์ใช่ไหมครับพอจ่ายไปปุ๊บเดือนไหนจ่ายยอดหนี้จะเป็นศูนย์แต่เดือนก่อนหน้านั้นจะบอกว่าค้างชำระ แล้วประวัติมันจะค่อยๆเติมเข้าไปนึกออกไหมครับ อะไรที่เข้ามาในระบบของเราเนี่ยมันจะอยู่กับเราสามปีแล้วก็ออกไปเข้ามาแล้วอยู่สามปีแล้วก็ออกไป มันเข้ามาทีละเดือนมันเข้ามาเดือนมกราปีห้าหกมันก็จะออกไปมกราปีห้าเก้า
อืม
อ๋อครับ
นะครับมันไม่ใช่ทับกันนะครับคุณคมสันฟังจากคำถามก็พอจะเดาออกว่าไปคิดว่าสามปีไม่จ่ายข้อมูลก็คงจะลบออกไปไม่ใช่
อืมครับ
ข้อมูลมันเข้ามาทุกเดือนนะครับฮะ
ครับผม
ไปใช้หนี้เสียให้เรียบร้อยครับผม
ครับ คุณคมสันครับขออภัยนะครับมีมีตอนนี้มีอยู่เยอะไหมครับติดอยู่เยอะไหมครับ
อ๋อมีพอดีมีหนี้เยอะครับก็พยายามจะจ่ายอยู่อะครับ
อ๋อ
ไปเจรจาอย่างนี้ครับ
อาจารย์พอจะมีทางแนะนำไหมครับว่าจะทำยังไงดีครับ
คุณคมสันครับ คนคุณคุณพี่เมื่อกี้คุณรัตนาหรือคุณคุณรัตนาเนี่ยมีสิบใบนะ
สิบใบ ครับ อืม
แล้วก็อยู่กันสิบปีแกก็ยังขนขวายแก้วิธีแก้แกคืออย่างนี้ครับรวบรวมเงินออมนะลดภาระการใช้จ่ายตัวเองลงมาหลังจากนั้นแล้วไปเจรจากับแบงก์เขา นะครับ
ครับ
มันต้องใช้วิธีเจรจาครับ ไปใช้วิธีว่ากู้หนี้ใหม่มาจ่ายหนี้เก่าเป็นไปไม่ได้
ครับ
ผมยืนยันอันนั้นจะยิ่งพาลงเหวเข้าไปใหญ่อันตรายนะครับขอร้องเลยครับอย่าทำ
อืม
นะครับต้องหาเงินออมหรือถ้ามีทรัพย์สินที่เราไม่มีประโยชน์ที่เราไม่ต้องใช้นะครับขายไปเอาเงินมาจ่ายหนี้เสียเพราะตอนที่เราสร้างหนี้เราอาจจะไปสร้างทรัพย์สินที่เราไม่ได้มีโอกาสจะใช้มัน
ครับผม
ฮะ
ครับ
คุณคมสันถามนิดเดียวใช้ใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรอยู่ครับ
ใช้ iPhone ครับ
ครับ
ทำไมต้องใช้กลับไปใช้อาม่าครับ
อาม่าเลยนะอาจารย์
เออแล้วขาย iPhone ซะนั่นแหละครับคือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเป็นหนี้
โอ้โฮ อืม
ครับ
พฤติกรรมใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินกว่าที่เราควรจะเป็น
อืม
ไปใช้รุ่นอาม่าครับโทรเข้าโทรออกอย่างเดียว
ไม่ต้องติดต่ออื่นเลยอาจารย์
ไม่ต้องติดต่อครับโทรศัพท์ใช้โทรเข้าโทรออกอย่างเดียวแค่นี้เองฮะ
อืม
ถ้าตัดกัดฟันแก้ปัญหานี้ได้นะสกัดกิเลสเราได้เรื่องอื่นจะมาคุณคมสันสูบเออคุณคมสันกินเหล้าสูบบุหรี่ป่ะ
ต้องอืม
อ่าอะไรนะครับ
ทานเหล้าสูบบุหรี่ป่ะ
อ๋อไม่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 ทานครับไม่กินเหล้า
เออดีไม่ต้องทานนะนั่นแค่นั้นเพื่อนชวนไปคาราโอเกะไม่ไปเก็บตังค์อย่างเดียวฮะแค่นี้แก้ปัญหาได้
อืม อืม หรือไม่ก็ต้องหารายได้พิเศษให้มันเยอะขึ้นนะอาจารย์
นะ ตอนเด็กๆมีเงินฝากที่ออมสินไหม
ครับ
เอ่อไม่ได้ฝากครับ
อ่าตอนเด็กๆมีเงินฝากที่ออมสินใช่ไหมเออทำไมตอนโตเราไม่มีเงินฝากที่ออมสินอ่ะ เพราะเราใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของการใช้จ่ายของคมสันเพราะฉะนั้นกลับไปแก้ตัวแก้ที่แก้ที่เหตุ แล้วมันจะดับทุกข์ได้
อืม
เป็นกำลังใจนะครับว่าต้องทำได้ผมเชื่อว่าคุณคมสันทำได้เพียงแต่ว่าอย่าไปหาทางออกแบบผิดๆและอย่าไปเชื่อคนผิดๆบอกว่าสามปีเขาก็ลบแล้วไม่ใช่
ครับ
เพราะว่ามันมีเมื่อยังเป็นหนี้เขาก็ส่งข้อมูลว่ายังเป็นหนี้อยู่ถูกไหมครับต้องเคลียร์หนี้ให้หมดก่อน
อืม
ครับ
ครับ เอาละครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ คุณคมสันครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ คุณคมสันนะ ก็ต้องทำตามคำแนะนำเลยอาจารย์ โอ้โฮแต่บางคนบอกโอ้โฮตัดใจยากเหลือเกิน
อันนี้อันนี้เคร่งครัด
จากใช้
ต้องเคร่งครัด
iPhone อยู่ก็มาใช้อาม่านี่
เรือไปใช้อาม่าใช่ครับ
บางคนบอกว่า โอ้โฮ มันเป็นเครื่องมือติดต่อสื่อสารถ้า
ไม่ไม่คือคือ
ถ้าเราไม่ทำแบบนี้
ไม่ไม่โทรศัพท์เนี่ยมันมีแค่เดียวโทรศัพท์มันมีแค่โทรเข้าโทรออกอะพอ
จะมีทางอื่นไหมครับ อา
จบจริงๆ
ครับ ก็ต้องตัดใจนะ เพื่อที่จะ
หักดิบ
สบายในอนาคต แล้วก็สบายอกสบายใจด้วย
ถูก ถูก
การไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐล่ะ ครับ
สงกรานต์นี้ปีใหม่ไทยนะครับผมคิดว่าถ้าบางท่านเนี่ย พัวพันอยู่กับเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
อาบอาบน้ำมนต์ไปวัดสวดมนต์ไหว้พระเสร็จตัดใจเลยครับสัญญากับพระก็ได้บอก จะไม่สร้างหนี้อย่างอย่างที่ผมเคยมารายการนี้ท่านผู้ดำเนินรายการเคยพูดนะครับ
อืม ครับ ครับ
เคลียร์หนี้ มีออม
อืม เคลียร์หนี้มีออม
ใช่
สองอย่างนี้เหรอครับ
ใช่
เคลียร์หนี้มีออมทีนี้ก็คือชีวิตก็จะเป็นสุขละ
คาถาเลย เออ มีเครดิตเคลียร์หนี้มีออม
ครับ อา ครับ เมื่อสักครู่เราค้างกันไว้เรื่องของคอนโดที่บอกเมื่อสัก ที่เราคุยกันไว้
คือคือมีเนี่ยมีได้
ว่าซื้อหลาย หลายคอนโด คือมีที่แรกก็โอเคละ ที่สองก็โอเคละ แต่ถ้ามันจะมีที่สามเนี่ยคือเดี๋ยวนี้คือจะเคร่งครัดมากขึ้นครับ
มันต้องตอบคำถาม มันต้องตอบคำถาม
ฮะ
แล้วก็คำถามที่ดีก็คือส่วนใหญ่ก็จะไปตอบว่าปล่อยเช่า
ครับ
ทีนี้ธนาคารอย่าลืมว่าธนาคารเขาก็ฟังว่าปล่อยเช่าปล่อยเช่าเนี่ยทุกวันอะ
อืม
แล้วเราเคยเห็นคอนโดอย่างที่คุณอิทธิพัฒน์ว่า
ครับ
เราเคยเห็นคอนโดตั้งอยู่ตอนกลางคืนใช่ไหมครับ
กลางคืนแต่ว่าปิด
ไฟมันมืดหมดมัน
ไฟมืดหมดเลย
มันมันมันสว่างแค่บางที่อ่ะ
ครับ
เออแล้วที่เหลือที่มืดๆนั่นคืออะไร
มันเหมือน ที่มืดๆก็คือคนซื้อเก็บไว้หรือเปล่า เก็บไว้ไว้เก็งกำไรบ้าง หรือว่าปล่อยเช่าแต่ยังไม่มีคนเช่าบ้าง
อ่ะทีนี้พอพอคอนโดทั้งหลังเนี่ยเปิดไฟหมด
ฮะ ครับ
สับขาหลอกหรือเปล่า ก็ไม่รู้
อ่า ก็ไม่รู้ตรวจสอบไม่ได้
อ่าแล้วแล้วการปล่อยเช่า อย่างอย่างที่ผมว่านะครับมันก็มีส่วนคือคนก็ไปเช่าก็มีส่วนหนึ่งแต่วันนี้เนี่ยถ้าคอนโดบางแห่งที่ราคาไม่แพงราคาสมเหตุสมผลเนี่ย
ครับ ครับ
ค่าเช่าค่าผ่อนเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะ
มันใกล้ อืม ใกล้กันเคียงกันมากเลย
เพราะฉะนั้นคนเนี่ยเขาอาจจะยอมผ่อน
ครับ อืม เพราะว่าสมัยครับ
เพียงแต่ว่าเขาต้องมีเงินดาวน์ก่อนเริ่มต้น
สมัยนี้ก็ค่าเช่าบางที่ หกเจ็ดพัน แล้วมัน มัน มัน มันเท่ากับที่จะผ่อนไปเลย บางคนเขาก็อยากจะมีแหละ
ใช่ ใช่
อย่างเงี้ย
ใช่เพราะมันมันก็คือคือการมีที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นปัจจัยสี่นะครับอย่างที่อยู่อาศัยนี่เป็นปัจจัยสี่ผมส่งเสริมนะครับเพียงแต่ว่าการที่เราจะ
ครับ ครับ
จ่ายหนี้ได้หรือไม่ก็กลับมาย้อนคำหาสูตรนะครับว่า
ครับ
เอาภาระหนี้ทั้งหมดหารด้วยรายได้แล้วมันไม่ควรเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เหมือนกับการซื้อทุกอย่าง ซื้อรถก็ไม่ควร
รวมทุกอย่างรวมหนี้ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตร
เกินสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อา
เบ็ดเสร็จรวมกันแล้วเนี่ยหารด้วยรายได้ นะครับหมื่นหนึ่งก็จ่าย
ครับ
สี่พัน ประมาณนี้
อืม
จะอยู่รอด
ถ้า ถ้าน้อยกว่านี้หรือ
มากกว่านี้
มากกว่านี้
อันตราย
อันตรายเลย อย่าเสี่ยงเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาเพราะว่าก็มีหลาย
อย่าเสี่ยง ถูกต้อง
ๆ คนที่ปรึกษาเคยเจอแบบนี้ แล้วก็มาปรึกษากับเรานะครับ
ครับ
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ใครที่มีคำถามจะปรึกษาก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า นะครับ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า แล้วก็แฟนเพจของลุงแจ่มนะครับ คมชัดลึกทีวีก็สามารถที่จะฝากคำถามไว้ได้เช่นเดียวกันครับ ยังเหลือกันอีกช่วงหนึ่งในช่วงหน้าครับ ฝากคำถามไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่ สาม ครับ